ช่างเกษมพร้อมบัวป่าวันนี้พร้อมที่จะราวีหรือไม่เชิญที่จุดปล่อยครับตอนนี้ครับ
เปล่าสองคนเลยครับพ่อใหญ่สองคนปีที่แล้วบ่มาบอกเพิ่นว่า
มาบอกว่าเป็นแต่สร้างแท้
ครับ
เพราะไงจังใดท่านในพ่อ60อยู่
ขอบคุณพี่น้องแม่เอาบองประวนกรุ๊ปคนเดียนะครับบุคบากะ เมา ปีกำลาใสกาลสินนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันละกันนะครับแม้จะอยู่ไกลใจยังส่งถึงตลอดเวลาครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านตาเปกบ้านปิ่งบ้านยางเก่าโดยความหักความเคารพครับขอบคุณหลายๆ
เพชรนาแซงรอแล้วนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์ครับรายงานตัวด้วยนะครับเทพ
ก็จะเป็นเพชรนาแซงกับเทพศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องจาก รัตนบุรีเจอกับพี่น้องจากท่าตูม
สาวสวยตะเภาแก้วร่องน้ำแดงเจอสักทองนาวาเตรียมความพร้อมแล้วไปรอจุดปล่อยด้วยครับเพื่อไม่ต้องเสียเวลา
ของท่านสมบัติ นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านจากบ้านปริง นะครับพร้อมกับท่านรองกิตินะครับท่านนายกคนเก่ง คณะผู้บริหารคนดีของเราครับที่เปิดโอกาสให้ทีมงานลูกทุ่งคนดีครับปีนี้เป็นปีที่2แล้ว โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่30ธันวาคมก็เป็นวันที่ประกาศ แข่งเรือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับอาจารย์นะครับเป็นสนามสุดท้ายด้วยนะครับ
ครับผมทีมงานนักพากย์ก็เช่นกันครับก็ถือโอกาส คารวะแม่น้ำคงคานะครับก่อนที่จะกลับไปสู่ปี67นะครับปีนี้พวกเราทำหน้าที่ตรงนี้ยาวนานเหลือเกิน ถ้าหากมีสิ่งใดผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการแสดงออกท่าทางกิริยามารยาท โดยใจ ฝากพระแม่น้ำคงคาคงจะให้อภัยพวกเราเดินหน้าต่อด้วยความปลอดภัยตรงนี้และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ตรงนี้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงครับ
เราติดต่อกันมา ตั้งแต่ ออกพรรษา นะครับท่านผู้ใหญ่แล้วก็น้อง ดาริมณีศรีพร้อมกับท่านรองกิติ อยากจะให้ทีมงานลูกทุ่งเป็นคนอยู่ครับมารับใช้ พี่น้องบ้านปริงบ้านตาเป็กบ้านยางเก่า เราก็ ตบปากรับคำครับจะมาช่วยเต็มที่แต่ว่าเมื่อเช้าก็มีงานเข้าอีกแล้วเป็นงานขาวดำอยู่ที่ชุมชนของเรา
ขออนุญาตนะครับ
ไม่สามารถยุติได้นะครับวันนี้
ขออนุญาตพี่น้องชาวเรือนะครับพิธีเปิดจบไปแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่ยังไม่ได้รับประทานอาหาร บูบักผ้านะกินนะบูหมู <laughs> คืออย่างนี้ครับ ข้ามไปจากนู้นครับฝั่งศาลาตรงนู้นไปกินข้าวท่านพอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านสมาชิก ที่เดินทางมาจาก15หมู่บ้านนะครับเชิญไปรับประทานอาหารฝั่งทางโน้นนะครับ หลังจากที่เขาจะปล่อยเรือมานะครับ พอดีวันนี้ก็มี การแข่งจะไหน บูสาวเข่าแข่งเรือหาปลาด้วย แข่งกับใครก็ได้แข่งกับมันปิ้งนั่นแหละ นะครับทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวก่อน
แดง จะยอมสยบราบคาบให้กับเทพศักดิ์สิทธิ์หรือไม่
เรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุนแล้วในขณะนี้
เอาแล้วเสียงสัญญาณธงแล้วก็เสียงระฆัง ฝั่งฟากกระโน้นครับท่านผู้ชม นะฮะ
ตาสวย ว้ายมาออกแห้งแท้
เนื่องจากมีประชาชนถูกรางวัลน้อย กองฉลากจึงขอออกใหม่อีกครั้ง
สาธุ
และทีมงานลูกทุ่งมาข้าวเหนียวครับ เอาแล้วธรรมดาธรรมดาครับท่านผู้ชมแม่ทะยานตั้งแต่ออกแม่ไม่ต้องบอกกันเลยใส่กันมาแบบเข้มๆใส่กันมาแบบเต็มๆจัดหนักจัดเต็มสู้กันแบบเด็ดขาดเอาแล้วสู้ตายถวายแหวนเรียกได้ว่าท่านผู้ชมนั้นมีเท่าไรเทหมดตั้งเอาแล้วไม่ต้องควักกระเป๋าแล้วเริ่มใส่กันมาเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มตีใส่กันมาแบบระเบิดระเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงอุ้ยจะกระเจิงไปไหนแล้วจ้าท่านผู้ชม
เอาละไว้100 เมตรผ่านมาตอนนี้ยังกินกันไม่ลงกับหัวพิงหัวท้ายเพียงท้ายตะเกียกตะกายด้วยแรงกันประเภทแฟนไทยใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเรื่องเหลืองเถิงใจกระบุกกันแหลกหลานมาหรือไทยใส่กันมาแบบเจ็บเดียวมาดูที่ว่าลำนี้ใครจะเป็นใครมาดูว่าเพชรนาแสงทะแยงขึ้นมานิดแทงขึ้นมาหน่อยเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะเริ่มคิดชีวิตตัวเองแล้วตรงนี้เอาละไว้เอาละไว้ระหว่างเพชรนาแสงกับเทพศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่ที่ว่าไม่มีใครยอมกันแล้วเริ่มปวดแรงแสงนี้ช่วงยาวสาวลึกเปิดสึกว่าใจแสงเต็มที่บนดินขึ้นมาที่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวเท้าต่อเท้าพายต่อพายหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดใครจะไปใครจะอยู่ไปดูกันจ้า
เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์หรือจะยอมเอาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเคาะเคาะเคาะเริ่มเคาะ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 เริ่มเบียดดีเริ่มชิงนี้เริ่มชิงนี้เอาแล้วเพชรนาแสงเอาแล้วสุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชั ย
ย
เดี๋ยวรอผลตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจาก
โอ้
VAR
ปาติโทปาติโท สมซาสมเลืออีหลีตัวนี้เฮียสนามของบ้านเฮามาแลนคู่ขี้สูสีกันทุกเที่ยว เรียกกับมันพ่อเรียกผู้ตายมันบักผัก
ถ้าโอย
ก็ กินแค่หัวนิ้วมือเท่านั้นเองมาดูฟังการประกาศผลครับ
ผลการแข่งขันครับเฉือนชนะนิดเดียว ร่องน้ำแดงครับเพชรนาแซง
โอ้โหกี้ถือว่าเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นสู้สุดฤทธิ์ฮะ มาหมดตอนท้ายๆเท่านั้นเอง ยังโชคดีครับสมัยนี้มีกล้องวิดีโอถ้าไม่งั้นจบเลยเอาแล้วครับสุดยอดฮะ
แต่ว่าขันหมอลำสาวสุตภาวแก้วกับศักดิ์ทองนาวา
ขออนุญาตครับเพชร
หลังจากนั้นเพชรเอกนาวากับ สาวสวยพิทยาพัฒน์นะครับที่เรือพร้อมด้วยถ้าพร้อม บรรจุใบพายและนำเรือไปที่จุดปล่อยด้วยเดี๋ยวนี้เลยครับ สวยตะเภาทอง ตะเภาทองไม่เอาแล้วเอาแล้วว่าไม่หนีไม่ลองไม่ขอเป็นผวยออกตอนนี้ใส่มาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวก็มาดูสิว่าสาวสวยตะเภาแก้วหลูแล้วจะหนาวว่าเป็นเรือนี้ลงน้ำแดงวันนี้เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับสักของนาวะเรือนี้ก็ไม่ธรรมดาในนามว่าสักของเอาแล้วไม่เที่ยวนี้เรือจะเปิดผายไงมือโยงยาวสาวลึกเปิดถึงหัวใจเสร็จเต็มที่บนปีกีกันมาเจอนี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายหัวเริ่มสั่นผายเริ่มเปิดหัวเริ่มสั่นผายเริ่มเปิดเริ่มเจริญเปิดเปิดอัดกันมาแล้
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ใครก็อยากชนะใครก็อยากได้เก่งเอาแล้วใครจะเก่งจะเฮงต้องมาดูตอนสุดท้ายแล้วครับว่ายังไงสาวสวยตะเภาแก้วร่องน้ำสีแดงพยายามตะแคงสับมาตะแคงสับมาสักของนาวะเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มเบียดขึ้นมาว่ายังไงว่ายังไงตะเภาแก้วเริ่มเสียบมาเริ่มเสียบเสียบแม่จะไปได้รอดตลอดปลอดภัยหรือไม่เอาละท่านผู้ชมช่วยกันเชียร์ช่วยกันเฮมาแล้วเจ๊เอ้ยมาแล้วเจ๊เอ้
ว เอาเลยเกก็เกผีนางก็ผีนางก็ตัวไอ้มันชัดเจนตอนนี้ตะเภาแก้วเริ่มปล่อยจะปล่อยเรือหนีออกมาแล้วในขณะนี้ว่ายังไงสักของนาวาสักของนาวาพยายามบนพิกีตามมาและสุดท้ายก็
ย รั่วเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันครับร่องน้ำแดงสาวสวยตะเภาแก้วครับ คู่ต่อไปครับเทพนุรุตพบกับเพชรนาในเวลานี้เลยนะครับ
ออกมาแล้วท่านผู้ชมอันนี้
ปล่อยแล้วครับอาจารย์ครับออกมาแล้ว คู่ที่หนึ่งครับ
ออกมาแล้ว แม่ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมประกาศเปล่ากันแต่เมื่อเช้าเป็นคู่แรกแม่ก็แหกสนามเป็นคู่ที่ 12 13อุ้ยไม่ธรรมดาแล้วว่าไงเทพนุรุตร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงสมาว่ายังไงเทพนุรุตใส่กันสุดๆสุดไม่อยู่แล้วโอ้ยเจอเพชรนาแซงพี่น้องจากทางเดียวกันเริ่มใส่กันมาจ้าจ้าเริ่มใส่กันมาจ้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 าเริ่มจ้า
คู่ต่อไปเข้าเลยครับ สาวสวยนันทินี แดงนะสาวสวยอินทิราน้ำเงินครับ
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูซิว่าดามิเมตของอำเภอทรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ของเรามาถือว่าเทพนิรุตเจอกับเพชรนาแสงเริ่มจะแยงสับขึ้นมาจนนี้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายเทพนิรุตจะหยุดขวาแรงของเพชรนาแสงได้หรือไม่เที่ยวนี้มาดูซิว่าไอ้กองไม่ยอมไม่ยอมพยายามจะแรงแสงขึ้นมาพยายามจะแรงแสงขึ้นมาดีลงน้ำสีน้ำเงินเจอกับเทพนิรุตเริ่มพัดกันมาดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ซะแล้
ไม่ธรรมดาว่ายังไงเทพนุรุตถือว่าแม่ที่ผ่านมาก็เป็นที่หนึ่งไม่ธรรมดาแล้วเทพนุรุตพี่น้องจากบ้านอาจจะเจอนาแสงใกล้กันพี่น้องบ้านใกล้เคียง
ว
โอ้มือตรางพ้องจนตรางเด้อ
ใส่ติดกันยังใส่กันมาแบบเข้มๆข้นๆเอาแล้วไม่รู้โตนกันยังไงที่แน่ๆตอนนี้เพชรนาแสงเริ่มจวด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 มาก่อนแล้วจ้
กลับลำมาเลยครับ
เอาละครับจะจวด
า
นี่แดง
อย่างเดียวเพราะจะได้3แต้มแพ้ได้ 0 เสมอได้1ในจะเที่ยวนี้ไหล
สาวสวยอินทิราน้ำเงินครับ
ไหล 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 และสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
กับลำเลยครับสาวสวยนันทินีแดงครับ สาว
มาแล้วจ้า
เอาละมาดูที่ว่าเที่ยวท้ายสุดแล้วสุดท้ายมาดูเที่ยวนี้สาวสวยเจอกับสาวสวยใครจะรวยมหาเสน่ห์กว่ากันทันสนีเจอกับอินทิราอินทิราเจอกับนันทินีคู่ปีสูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเอาละไว้บูกันแหลกลานมาหรือใจผมเที่ยวสุดท้ายในรอบแรกนันทินีกับอินทิราสาวสวยด้วยกันทั้งคู่ใส่กันมาจะได้ถือว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาขวาต่อไปเริ่มจะใส่กันมาจะได้ถือว่าไม่มีใครยอมใครแล้
ก็ถือว่าสาวสองสาวนั้นมีท่าทีจะไม่มีใครยอมกันแล้วตอนนี้แม่สาวก็อยากเป็นสาวเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วระวังเดี๋ยวจะยกส่งจะหลุดเอาแล้วสาวสองสาวเริ่มบี้เริ่มจี้กันนะว่ายังไงนันที่นี่แม่เจอโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วผมอินทิราแม่ชื่อจังของจองกันเหลือเกินแต่งานนี้ไม่เป็นมิตรแล้วเริ่มบี้เริ่มเสียสีเริ่มคู่ขี้สูสีกันมาแล้วจ้า
ว ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เพราะว่านั้นที่นี่ก็ไม่ยอมแพ้ไปพอเป็นเรือดีลงน้ำแดงเรือไปแข่งพันสับต่อศึกวัดใจกับอินทิราสาวสวยด้วยกันทั้งคู่เอาแล้วว่าตอนนี้ชื่อก็งามน้ำก็พอชอรอก็เก่งเด้งก็สุดยอดเลยทีเดียวเล่งมาเล่งมาเล่งมาสีมาเอาแล้วว่าตอนนี้มาดูที่ว่าอินทิราเริ่มหนีแล้
เอาเราจะหนีไปถึงไหนแม่จะหนีไปถึงไหนรอนันทนีด้วยรอนันทนีด้วยเอารอด้วยจ้ารอด้วยรอฉันด้วยค่ะสุดท้ายก็
ว
รั่ว
เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับร่องน้ำน้ำเงินสาวสวยอินทิรา
ขอขอบคุณพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำนะครับ สู้กันได้สุดยอดครับ
ของทีมครูโรงเรียนท่านสอบต.สงบพงสุขครับ ขอให้แจ้งคู่แข่งขันด้วยนะครับเพราะครูพร้อมตั้งแต่ตี 3นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วเราจะพักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับได้พักนะครับ ด้วยนะครับคู่พิเศษนะครับตอนนี้ทีมครูพร้อมนะครับส่วนตอนนี้
นับตั้งแต่